สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire นะครับเอางงกันดิทำไม Free Fire มันเหลี่ยมๆอย่างนี้ก็ Free Fire ใน Roblox ไง วันนี้เราอยู่ Free Fire ใน Roblox นะครับ ผมไล่ปาดผมไล่ปาดตั้งแต่ล็อบบี้ผมไล่ปาดลงแล้วลงแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วจ้า เดี๋ยวพี่แล้วก็ <laughs> แล้วกระโดดมาโอ้ กระโดดมาเลย map เดี๋ยวแล้วทำไมมันไม่ตายสักทีอะรีตัวเลย วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาลากหัวคมๆกันนะครับในเกม Roblox นะครับจะเป็น map Free Fire มันมีลูกซองด้วย นี่อ่ะตายเลยแม่ง มันคือแบบมันยิงกันได้ตั้งแต่ล็อบบี้อ่ะเฮ้ย นี่อ่ะ ใครไม่รู้ครับ อืมอืมเฮ้ยต่อปืนกลปั๊บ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  โอ้โห ว้าว <laughs> โดนหลอย คือมันทำดีกว่า Free Fire อีกอ่ะเฮ้ยกูพูดแปลกๆเว้ย ก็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 ทำดีในระดับหนึ่งอะแหละ นี่อ่ะนี่อ่ะแหมมันยืนยิง ยืนยงยืนยิงเหรอ นี่ผมเอาตั้งแต่ล็อบบี้เลย นี่แคมป์ล็อบบี้ครับโอ้ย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 ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มล็อกหลอย ไปดีกว่า ปั๊บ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 ถอยหลังยิงไปแล้วจ้า ผมไปแล้ว เหมือนมันจะมีแรงอะไรด้วย แรงเลิง ผมอยู่แรงแรกอยู่มั้งตอนเนี้ย แอบเล่นมาตั้งแต่เมื่อวาน มันทำดี เอ้าเริ่มไปกูขึ้นมาใหม่วะเนี่ย เอ้ยมึงใครวะ แสดงมันเปลี่ยน map แน่เลยเชื่อไหม เลยจริงๆแล้วมันเปลี่ยน map เฮ้ยมี barrier ด้วย มึงใครเนี่ยนี่อย่าหลอยเลยเอ้ย มีคนมามีคนมา นี่ไงเก็บสอง เก็บสาม
Yeah, boy.
ผมชอบว่ะเสียงปืนมันเหมือน Free Fire เลยแต่มันลื่นกว่า Free Fire โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะหาว่าผมอวยอีก มายิงกันต่อเหอะ เฮ้บเฮ้บ เฮ้ยมีคนกำลังโดดลงมาเหรอนะ นี่นี่นี่ยิงเลยยิงคาล่มเอา เฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยใครใครใคร อยู่ไหนวะ เอ้ายังไม่ได้เล่นเลยจบแล้วเหรอ แล้วทำไมตรงนี้มันมี barrier สองอันครอบกันไปไหมเนี่ย แล้ว barrier มันไม่หายด้วยนะ สมแล้วที่เป็นเกม Roblox เอาค้างแหลกเอาไปแล้วแล้วแหมอวยหน่อยไม่ได้เลยอวยแล้วค้างแหลกอีเวน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ใครยิงในล็อบบี้วะ ไม่ชอบเลยวะใครยิงล็อบบี้วะเฮ้ย นี่อ่ะนี่อ่ะยิงในล็อบบี้อ่ะเฮ้ย ไปเราไปเล่นกันต่อเหอะ ดูเพื่อความมันนะครับอย่าถือว่าอย่าอย่าดูความเก่งเลยเพราะความเก่งกูลงมากูจะตายเลยเนี่ยเอ้ย ไอ้ coconut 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 ตาย coconut ตาย เฮ้ยใครเนี่ย ใน Roblox กูยังยิงไม่โดน เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มันก็ยิงกูไม่ตายกูก็ยิงมันไม่ตายเอาดิ กูเปิดก่อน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  เปิดก่อนเสียเปรียบ เออ <laughs> เฮ้ยไอ้แคมไอ้แคม มึงแคมเหรอมึงแคมเหรอเอ้ยมึงแคมไงมึงจัดการเลยเอ้ยอย่ายิงดิกูสายิงคนแคมให้มึงนะเนี่ยเอ้ยอย่ายิง แม่มันก็ยังเหลือเลือดให้ผมมาแค่นี้ ดูดิเวลาเล่นเกมมีโฆษณามาบังเสียลมนะ เหลือเลือดแค่นี้ผมโดนสะกิดผมก็เดี้ยงแล้วเนี่ย แต่ผมก็จะสู้นะครับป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 ับวันนี้แต่งตัวมาเป็นหนูแฮมสเตอร์ด้วย เฮ้ยถ้าหลบใน barrier นี้เราก็จะไม่ตายดิใช่ไหม ให้ลองดิลองนะ ไหนดูซิใครมันจะยิงเราได้อีก มีไหมวะ เฮ้ยและดูเหมือนไอ้แมปนี้มันจะรีเลือดเองได้ด้วยเอาใครเนี่ยโอ้โหกำลังแคะขี้มูกเลย กำลังยืนแคะขี้มูกเลยเออจบแล้ว เฮ้ยแคมป์เหรอ เอ้ยแคมป์เหรอแคมป์เหรอเฮ้ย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  นี่ไงนี่ไงเจอผมใส่เอ้ยโอ้โหมันอึดนะเนี่ยเอาไปเอาค้างเอาไปมาแล้วเอาค้างเอา ไปแล้ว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  หลบในบาเรียก่อน เฮ้ยเจอคน มีตั้งไอวอลด้วยเป็นไงเออเออใช่ของเราก็มีดีกว่า ตั้งเลยตั้งเลย นี่ผมก็ตั้งได้เหมือนกันไอวอล ไอวอลตั้งน้ำแข็งใส ปั๊บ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  เฮ้ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ยกูมีบาเรียนะไม่ยิงผ่านบาเรียได้ไม่สมจริงไม่สมจริงหักหักร้อยคะแนนไม่สมจริง <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมออกเกมไปเดี๋ยวผมกด dislike ให้เลย ไม่สมจริงไง ไหนไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหน อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ทางนู้นเหรอ มันอยู่ทางนู้นเหรอ ใช่ไหมวะ เชฟมาแอบอันนี้ เจอแล้ว โอ้ยปืนยิงไม่ออกอะไรอ่ะเพราะทุกสถานการณ์จริงยิงไม่ออก อย่า อย่า <laughs> ปืนผมแม่งสถานการณ์จริงกับยิงไม่ออกใช้ลูกซองเลย ลูกซองนี่ถ้าโดนสองนัดก็น่าจะตายนะโดนหัว ถ้าโดนตัวก็ไม่ตายหรอก ไหนอยู่ไหนเอาคนอื่นมั่งมึงจะยิงแต่กูคนเดียวไม่ได้นะ เชบเชบ ไอผมรู้แล้วไอบาเรียนี่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเรานะครับ ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ มายิงทะลุมาได้เฉยเลย เฮ้ยใครยิงกูวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกูเฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นรอยกระสุนแวบๆอ๋อ เฮ้ยใครเนี่ย เอ้าทำไมมีแต่ชื่อ เอาปืนกลดีกว่า ปับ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  ยิงปืนปืนปืนตายยังโอ้ตายแล้วเหรอ โอ้ยเห็นไหมสถานการณ์จริงปืนยิงไม่ออกเฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งเวลานอกขอเวลานอก ขอเวลานอกได้ไหม ปับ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 ไม่นอกแล้วไม่นอกแล้วจะในข้างใน โอ้โหมันอึดจังเลยอ่ะมันอึดจังเลยอ่ะเฮ้ย โอ้มันยืนให้ผมยิงอะเนี่ยถ้ามันไม่ยืนให้ผมยิงผมยิงมันไม่ได้หรอกจริงๆ หมดเวลาแล้ว โอ้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดแล้ว มันมีโดดร่มด้วยนะเว้ยแต่ร่มมันหยิบจากไหนวะร่ม ไหนร่มวะอ้าวอ้าวยังไม่อยากจะลงเอาลงมาแล้วอ่ะลงไหนๆก็ลงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลงแล้วได้ยิงเลย เฮ้ย snipe snipe ปับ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  ไอเดี๋ยวไอ้ snipe มันหลอยผมแน่เลย ไอ้ snipe ไอ้ snipe เอ๊ะไปไหนแล้ววะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ผมบางทีผมก็ตาถั่วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ปรับแสงขึ้น เอ๊ะมันหายไปไหนกันหมดทำไมมันเงียบจัง เมื่อคืนนี่คือแบบอือหือคนเป็นสิบอะ เมื่อคืนโคตรมันอะ เดี๋ยวกูหลบกันไปนึง เฮ้ยมันลูกซองโอ้โห โอ้ยใช้ได้เนี่ยเอาลูกซองมายิงเราโอ้ในล็อบบี้มึงไม่ลงกันเหรอ มึงไม่ลงกันใช่ไหมเบคอนเอามึงมา เบคอน เอาออกเลยเดี๋ยวกูจะยิงมึงเอง เนี่ยแหละยิงกันแม่งตรงนี้แหละเอาไม่ต้องไปไหนแล้วยิงกันตรงนี้มุกมา มากูเกิดกูยิงเลย เอามั่วแล้วครับตอนนี้ครับไม่ลงกันไปแล้วครับ เอาเอาเอายิงกันแล้วผมก็ยิงครับผมลูดไปแล้วเอา ไม่ต้องลงไปไหนแล้ว อ่าเอากันตรงนี้แล้วเอา เฮ้ยมันเลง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 มึงเลงอะไรวะ ไอ้เหี้ยมึงเลงเหรอมึงเลงเหรอไปดีกว่า ไปลงลงไปดีกว่านะไม่หนุก โอ้โหไม่ไม่ลงแล้วอย่างเงี้ยไม่ลงแล้ว <laughs> ลงไปแล้วตก map อืม ดูดิท่านผู้ชมตก map เลย ก็โอเคนะท่านผู้ชมนี่ก็เป็น Roblox นะครับในบรรยากาศของ map Free Fire นะครับผม นี่อย่ามึงหลอยคนอื่นเขา ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็น map อะไรใน Roblox ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม แล้วผมขอทิ้งท้ายไว้นะครับ แม่งดีกว่า Free Fire อีก